สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อมื้อนี้ ปู่ขุนกะ ทางช่องสิบหกพารวยกะสิ ได้ <coughs> เฮ็ดคลิป เรียกรับเมืองนอกคงสุดท้ายคิดว่าสิบ่มา มาแล้วมาแล้วส่งมาแล้ว เขาข้อมาแล้วหลานสาวข้อมาแล้ว ข้อมาหาลำไยพุ่นละ ลำไยก็เลยส่งต่อมาให้ปู่ขุนนี่ล่ะ คือว่ามันมันปู่ขุนเอาเอาออกอากาศได้ เพราะว่ามันออก แต่ว่าปู่ขุนเอาให้ผู้อื่นบ่ได้ ของเขานั่น ถ้าไผสิเอาออกอากาศก็คือต้องเอากลับจากลำไย ไป เอาจากลำไยถึงสิได้อันของปู่ขุนนี่เอาได้เลยคือว่า เขาเป็นหลานสาวนี่เห็นมั้นี่ ยืนยันแต่รอบก้อนนี่ของหลานสาว วงเล็บอนุญาตแต่สำหรับปู่ขุน เขาเป็นหลานสาว ลำไยเป็นน้องสาว แต่ว่าขันผู้เอฟแอดมิน ช่องใดสิเอาก็คือต้องขออนุญาตจากลำไย โทรสัมผัสลำไยเอาเด้อให้เข้าใจเด้อ สิมาเอาทางปู่ขุนบ่ได้ปู่ขุนให้บ่ได้ ต้องสิบหกพารวยให้ต่อบ่ได้คือมันเป็น เขาขอมาว่าให้ ให้ลำไยเป็นผู้เอาให้เอา ปู่ขุนอย่าเอาให้เพราะปู่ขุนก็เป็นช่องน้อยๆ คนติดตามยังมาท่านหลายช่องปู่ขุนก็เฮ็ดฮานอยเฮ็ดลาวเฮ็ดไทยนำมันละเนาะ มื้อนี้เอายืนยันก่อน จังสิลงคลิปโค้งสุดท้ายให้เบิ่งเด้ออันนี้คือรอบแรก คนก็สงสัยว่า เด็กเกาหลีคือบ่มาปู่มีคนถามมานี่ปู่กับ กับบ่ทันได้เปิดเผยปานใดเปิดเผยแล้วแต่เมื่อคืนนี่เอา เอาลงสรุปไปแล้ว ใบนี่สรุปไปแล้วเมื่อคืนนี่แต่วันที่ยี่สิบเก้า มื้อนี้วันที่สามสิบเขาก็เลยให้มาเมื่อกี้ชั่วโมงมานี่ละสิบกว่าชั่วโมงมานี่เขาลุกข้อมาแล้วได้คุยกันแล้วกับลำไย ปู่ก็เลยสิเอามาออกเติม เอามาออก ต่อให้โค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ทางช่องสิบหกพารวยช่องของปู่ขุนเนี่ยได้เห็นเด้อ ได้เบิ่งได้เห็นกันว่ามันสิเป็นตัวใด ได้มาแล้วจัดกันแล้วเดี๋ยวนี้ เห็นจะให้เห็นกันเนาะว่ามันเป็นตัวใด เป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อมาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ นี่คือ รอบแรกที่เขายังไม่ทันตัดเขาให้วิ่งบนหากับศูนย์ จับคู่ให้สองศูนย์สองห้าห้าศูนย์เก้าสองเก้าห้า ส่วนบน สามตัวเขาก็ให้เก้าสองห้าเก้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์มา ล่างหลานสาวก็ให้มา เด่นล่างคือเก้าตัวเดียววิ่งเก้าตัวเดียว จับคู่ก็ให้เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าเก้าสาม ให้มาสี่คู่บนก็ให้มาสี่คู่ ล่างก็ให้มาสี่คู่บาทนี้ เขาฟันให้มาแล้วเด้อสิเป็นตัวใดกะเขามาเบิ่งมาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์บ่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้ ติดตามรับชมอยู่กะเขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์ให้ผู้คุณแน่ สองสิบหกพารวยนี่แหละ บ่ได้ลักเอาของหลานสาวมาเด้อนี่หลานสาวเขาอนุญาต แต่ผู้อื่นนั่นต้องไปเอาพันลำไย เอาพันปูขุนบ่ได้แล้วเอาพัน ทั้งสองสิบหกพารวยบ่ได้แล้ว เขาว่าให้เอา ลำไย พันลำไยอันนี้ของ ปูนี่ได้ตรงๆเลย ถ้ามากก็คือได้ถ้าบ่มากก็คือบ่ได้ของเมืองนอกของเกาหลีนี่เนาะ ที่ ทุกคนต้องการที่ทุกคน อยากเบิ่งอยากเห็นแล้วนะเอาเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อมื้อนี้ โค้งสุดท้ายแล้วจัดมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ข้อมาแล้ว เป็นตัวใดก็เข้ามารับชมรับฟังได้เลยเลย ได้เลย เอฟ ซี เด้อ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้ติดตาม เลขลับเมืองนอกก็เข้ามาเบิ่งได้มาชมได้เด้อ เอาเชิญรับชมรับฟังได้แล้ว นี่ได้เขียนหัวข้อไว้แล้วตั้งหัวข้อไว้ก่อน คือว่า เลขลับเมืองนอกเขาก็ให้มาว่า บนเขาก็ให้วิ่งเลย วิ่งเอา เอาวิ่งไว้เอาวิ่งเดี๋ยวจังเขียนวิ่งก็ได้ดอกเอาเขาให้มา เขาให้มา สองเขาให้มาก็คือ จัดโค้งมาแล้วเนาะ จัดโค้งแล้วก็คือ หลานสาวให้มาจัดโค้งให้แล้ว ห้าศูนย์ หลานสาวว่าขันนั่นก็อย่าลืม สุดก้อนก็คือการลังเทียมันก็อาจสิ มาสุดเก่าคือสุดเที่ยวแม่ เที่ยวสุดฟันมาสุดโค้งบ่มามาสุดแรก จัดมาให้โค้งสุดท้ายก็คือห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็สามตัว สามตัว เก้า ห้า ศูนย์ จัด หกประตูเด้อหา เอฟ ซี ถ้าหาได้ จัดหกประตูเลยเลขกลุ่มนี่ กลุ่มเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่เก้าห้าห้าเก้านี่จัดหกประตูไปเลยท่านจัดได้ ถ้าหาทางได้ ก็เลขวิ่งเขาก็ให้มา วิ่งเลยวิ่ง วิ่งบน เอาเขียนไว้นี่แหละตัวบ่ใหญ่ก็เห็นดอกเนาะวิ่งบน วิ่ง จัดตัวน้อยๆไว้ก็ได้ดอกห้า ห้าศูนย์นี่แหละวิ่งเขาก็ได้นี่คือเลขวิ่งเด้อนี่เด้อ จัดไว้ ให้เห็น มันจะไปปนกับตัวอื่น ปนกับลาง ก็จัดให้มาซ้ำนี่ล่ะ จัดให้นักโหลดโค้งสุดท้ายแล้ว จัดให้นักเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ ออกโค้งเด่นยังว่ากัน เบิ่งไปสักกัน นี่คือ เลขบน ให้มาสองคู่ตัดแล้วเด้ ซุ่มเก่าก็อย่าถิ่มเด้อ หลานสาวว่าอย่าถิ่ม นางสาวสอน ว่าอย่าถิ่มตัวเก่าก็ได้ตัวรอบแรกก็ยังคือเก่าอยู่ บางเทียมันก็ออกตัวตัดออกไปคือเที่ยวก้อนเที่ยวก้อน เที่ยวแรกก็ตัดไป ก็มาออกตัวรอบแรก ตัวฟันหลบโค้งสุดท้ายบ่ออกก็เที่ยวนี้ก็ว่าให้ ให้ยังยืนตัวเก่าไว้ซะเกินว่ามันถิ่มเมิด สุดที่ว่าเอาให้เบิ่ง ก่อนคลิปมันก่อนทำคลิปมันให้อยู่คือเก่าไผมักกะจัด แต่ว่าอันนี้เอามาลงโค้งสุดท้ายซื่อๆตัดโค้งมาแล้ว ตัดโค้งมาแล้วก็มี บาดนี้ก็ ลาง ลางเขาว่าให้กลับหน่อยเด้อเขาว่าเนาะเขาว่าให้กลับ มีตัวนึงให้กลับแน่ ลางกะ เก้าศูนย์ เก้าสาม นี่คือลาง เขาก็ว่ากลับแน่นั่นน่ะเอาขึ้นบนน้ำบ่แม่นว่าสิจอใดจอนั่นดอก มันสิเป็นคือเที่ยวสามสองเอาไว้ล่างมันขึ้นบน บาดนี้ก็วิ่ง นี่ตัวเดียวจอตัวเดียวเขาจอมาให้ตัวเดียวเด้อ จอล่างมาตัวเดียววิ่งล่าง วิ่งล่าง จอมาตัวเดียวหลานจอมาตัวเดียว เก้า จอมาเลยเก้า อันนี้บน อันนี้ล่าง จอมาแล้ว มานี่กะ ต้องได้แคปหน้าจอเขียน เดี๋ยวจังสีวงให้ ให้นั่งลุ่นก่อนว่าสิ สิเด่นตัวใด ให้พากันลุ่นก่อน เดี๋ยวเอาซื้อ ส่องของปูลงก่อน ให้นั่งลุ่นไปก่อนสิบหก พารวย เห็นกันเด้อเด้อบัดนี้เด้อ มาแล้ว คัดมาเรียบร้อยแล้ว แนวที่ทุกคนรอคอย เลขลับเมืองนอกเลขเกาหลีนั่นล่ะ เลขหลานสาวมาแล้วแน่นอนแล้ว ก่อนลงคลิปก็เห็นแล้วเนาะอันแรกเนาะ ที่แรกคนก็สงสัยว่าเอากุ๊บปูขุนคือบ่ได้ปล่อยจากเทียปล่อยอยู่คนหนึ่งบ่เข้าใจ บ่ได้แจ้งรายละเอียดไปปานใดก็มีแต่บอกว่าเลขลับซื่อๆบ่ได้เขียน ลงรายละเอียดปานใดรอบแรกขอโทษขออภัย รอบนี้เอาให้ชี้แจงให้เบิ่งแล้วเนาะก่อนคลิปกับ ก่อนสิเปิดคลิปก็ให้เห็นแล้วรอบแรก เห็นกันแล้ว ประจักษ์แก่สายตากันแล้วเนาะ chanel อันนี้เป็นรอบโค้งสุดท้ายแล้ว ให้เขามาเบิ่งกับมาเบิ่ง หลายๆกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเด้อกดติดตามให้หลายๆเลขลับเมืองนอกนี่ถ้าเข้ามาก็ได้เบิ่งสุรอบมันละ เพราะว่าของปู่ขุน เขาบ่ สงวนลิขสิทธิ์ หลานสาวเอง สงวนลิขสิทธิ์แต่ว่าบ่ให้ ปู่ขุนเอาให้ แอดมินช่องอื่น แอดมินช่องอื่นอยากได้ก็คือ ไป สัมผัสเอานำลำไยเอง chanel ปู่ขุนเขียนไปหากันนะ นี่เบอร์โทรปู่ขุนได้นี่เด้อ มาแล้วมาแท้ๆบ่แม่นของปลอม บ่แม่นยกเมฆมา ออกศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด เลขต่างประเทศเขาก็ตรงกับเลขปู่ขุนหลายตัวอยู่เด้ออย่าว่าปู่ขุนแก่เขาเด้อปู่ขุนบ่ได้แก่เด้อ ยังเส้นที่เป็น เก้าสองมื้อนี่ สองศูนย์ สองห้ามื้อนี่มันตรงกันหลายตัวอยู่ เบิ่งเอา บัดนี้ก็ ตัวกลมที่ทุกคนรอคอยเนาะคนรอคอยมาแล้วนะเอากลมลาง ตัวเน้นเขา ลางเน้นลาง เอานี่เน้นบน ตัวนี้ก็ล่องมันเป็นตัวเดียวกันเนาะตัวนี้เป็นตัวล่อง ปู่ขุนมักตัวนี้ มักเก้าสามนี่ ของปู่ขุนมันมีอยู่เก้าสาม เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอบัดนี้มาแท้ๆแล้วของแท้บ่แม่นของปลอมบ่แม่นของหลอกเลียนแบบ ของแท้ของจริง เลขลับเกาหลีแท้ๆแน่นอน ที่ส่งมาจากเกาหลี ผ่านมาจากเจลำไย ผ่านมาจากน้องสาวปู่ขุนนั่นล่ะที่เอามาให้รอบแรกกับแมน รอบนี้กับแมน แคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อนี่ตัดเหลือเท่านี้ละโค้งสุดท้ายของเขาแล้ว เลขลับเมืองนอกเกาหลีนั่นโค้งสุดท้าย หนึ่งตุลาคมหกห้านั่นวิ่งห้าศูนย์ วิ่งหากับศูนย์บน จับคู่หาศูนย์ศูนย์ห้า สามตัว จัดหนัก เก้าห้าศูนย์ กลมเด่นห้าศูนย์เน้นล่องกลมเด่นห้าศูนย์ล่องศูนย์ห้า ล่าง เก้าตัวเดียว จัดหนักคือเก้าวิ่งเก้า บ่ได้ใส่ไม้เอกเอาใส่ไม้เอกที่หลังก็ได้เอาเห็นแล้ว วิ่งเก้าเด้อ เอฟ ซี วิ่งเก้า ล่างจัดให้สองหางโค้งสุดท้ายจัดให้ เก้าศูนย์เก้าสาม เน้นที่เก้าศูนย์ร่องที่เก้าสามแต่สำหรับจิตของจิตใจปู่ขุนนั่นมักเก้าสามเด้อมักหลายก็เก้าศูนย์แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะ คือว่าให้แนวทางซื่อๆดอกสี่ช่องทางให้อาเตียมันเป็นเก้าศูนย์กับบ่ฮู้จักดอก เป็นเก้าสามกับบ่แน่มันมีสองตัวเขาให้มากกะ สำหรับมื้อนี้กะมีเท่านี้ละโค้งสุดท้ายของเกาหลีที่ทุกคนรอคอยเลขลับเมืองนอกกัน ไว้ลับเมืองนอกก็มาแล้วแน่นอน ของแท้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นของปลอมบ่แม่นของ ตัวกัน ผู้อื่นลับๆมาบ่แม่นกลุ่มของ อื่นนั่นจักสิแม่นบ่แม่นคันบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นเด้อ อันของเกาหลีของ เจของเจลำไยกับของปู่ขุนนั่นแม่นตัวนี้ ที่มัน แตกๆมาสองรอบอ่ะที่แตก สามสอง แล้วก็แปดสามแล้วก็มาแตกศูนย์สามมันละ มันก็มาแตกตรงกันกับเลขปู่ขุนพอดี งวดนี้บ่มีตัวตรงกันดอก ไปคนละตัวอยู่ เดี๋ยวคนที่ว่า พอเลขเมียงนอกมาเลขปู่ขุนเปลี่ยนมันบ่แมน มีคนคอมเมนต์มาอยู่มันบ่แมน มันเป็นเลขตรงกันซื่อๆถ้าเบิ้งเบิ้งของปู่ขุนน่ะสรุปไปแล้วมันมีบ่เลขกลุ่มนี้ บ่มีของปู่ขุนนั่น นั่นละอย่าเข้าใจผิดอย่าถาตะคอมเมนต์มาให้กัน ถ้าเบิ้งมือ เอื้อนนี่ มันจะออกซ่องของมันจะออกของผู้ใดเบิ่งกันนี่ก็ของเขานั่นละของปู่ขุนก็เป็นตัวหนึ่ง เดี๋ยวก่อนมีคนคอมเมนต์ว่าพ่อเลขเมียงนอกมาเลขปู่ขุนเปลี่ยนมันว่าแมนมันแมนของปู่ขุนกับแมนนะแมวกับขาบแมน งวดนี้กันของปู่ขุนตรงกับของเขาคือเก้าสอง บอกจ้าจ้าโลดเก้าสอง ตรงกับของเขา ตรงกับของเขาตัวเดียว กับศูนย์สองของศูนย์สองศูนย์สองของปู่ขุนก็มีอยู่ แต่เขาเป็นสองศูนย์ก็มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเอา หาจับใจลอตเตอรี่ ให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ลำลำรวยๆกันวันที่หนึ่งนี่ที่สิฮอดนี่ เลขกับลับเกาหลีที่รอคอยก็มาฮอดแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละเด้อสวัสดี